เพื่อนๆ เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางทีทีมถึงเร่งนักขับเข้าพิทเร็วมาก แต่บางครั้งกลับให้ยืดออกไปยาวๆเลย 2 กลยุทธ์โคตรคลาสสิกใน F1 Undercut และ Overcut เริ่มจาก Undercut ก่อน อันนี้คือการเข้าพิทก่อน เพื่อใส่ยางใหม่ให้เร็วกว่า ข้อดีคือยางสดมันเร็วกว่าไง แม้คุณจะเสียตำแหน่งตอนเข้าพิทแต่รอบต่อไป คุณจะวิ่งเวลาต่อรอบต่ำลงแบบชัดเจน เป้าหมายคือออกมาข้างหลังตอนเข้า แต่พออีกฝ่ายพิททีหลัง คุณแซงไปแล้วแบบเนียนๆ นี่แหละคือ overcut แบบคว่ำโต๊ะเร็วๆ แต่ข้อเสียคือถ้ารถคุณติด traffic จะแป๊กทันที ต่อไปคือ overcut อันนี้ตรงข้ามเลย คืออยู่ในสนามให้นานกว่า ข้อดีคือถ้านักขับคุมยางดีๆ หรือสนามมีสภาพพิเศษ เช่น track ดีขึ้นเรื่อยๆ น้ำหนักน้ำมันลดลง ยางยังไม่ตาย คุณจะทำเวลาได้เร็วขึ้นโดยไม่ต้องเปลี่ยนยาง และพอคู่แข่งเข้าพิทไปก่อน คุณกดรอบเร็วๆ เก็บเวลาเพิ่ม แล้วค่อยเข้าพิททีหลัง ถ้าทำได้ดี คุณออกมาข้างหน้าทั้งที่พิททีหลังเฉยเลย ง่ายๆคือ undercut คือใช้ความสดของยางใหม่ overcut คือใช้ความเสถียรและจังหวะของสนาม ทีมจะเลือกอะไร มันขึ้นกับยาง รถ อากาศ traffic และสภาพ track แบบนาทีต่อนาทีเลย นี่แหละศิลปะของกลยุทธ์ F1 ที่ทำให้ pit wall สำคัญพอๆกับนักขับ